สวัสดีครับผมอาเจียนออกมาแล้ว
อ๋อเหรอหายป่วยแล้วเหรอแล้วไปไหนแก้มทำไมมีแก้มเม็ดเม็ดอ่ะ ไหน
ก็ไอ้นี่ยาไงกินยาทีไรมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออเฮอ อ่าสปาเกตตี้ซอสซื้อ อร่อยเลย
เปล่าอร่อย
มีแต่น้ำเส้นหายไปเลยหมดเส้นแหลกด้วยนะ
อ่าฮะ เออนะ
ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะไปเลย
อ่ามาแล้ว ตัวป่วนทั้งหลาย
มาแล้ว
ป่วนทั้งหลาย
เอาป่วน
อะ
แม่จ๋ามีอะไรกินกินได้หมด
เออกำลังลื้ออยู่ เดี๋ยวจะให้เจอวันเนี้ยจะให้เจอตีนไก่ <laughs> ไม่กินไม่กินจะกินลาบหมูวันนี้
ว่า
เอ้
สวัสดี
ยอันนี้ว่าไงสวัสดีค่ะยาดา
แม่เขาจะคุย
ดีขึ้นหรือยัง เอ้
ยายเขาจะคุย
ยไหนอันน่ะ อันนั้นน่ะ ไอตัวป่วนเนี่ยโอ้โห
ทำหน้า จะเหยียบ
ตัวเล็กๆนะไอหัวไหล่น่วมทุกวันเลยเนี่ย
ถีบท้องนะ ตีนแข็ง
หิวอ่ะ ยายนอนปวดขาทุกวันเลย
นั่งไม่นิ่งไปหาแม่เธอนะ
นั่นแหละมันบืนนะ
วางพื้นค่ะ
เอาลงไปเลย เอาลงไปเลย
อ่ะหยิบอันนี้หยิบอ่ะอันนี้ของใคร
นะ วันนี้หน้าใสขึ้นกว่าเมื่อวานนะตา
โหเมื่อคืนกว่าจะนอนไม่หยุดร้องเลย
แจ่มขึ้น ขยันเพาะลูกกันสัวเลี้ยงกันไปเดี๋ยวก็โตช่วยกัน
แม่ยังแม่
เนาะยายเนาะยายก็ต้องช่วยเลี้ยงอะเนาะ
อันนี้สิ ยายนี่เลยจะเดี้ยงก่อนนะ
ยายก็ต้องช่วยเลี้ยงหลานนะเนาะ
ฮะ ยายจะน็อกก่อนอยู่ไหม บอกดูตารางงานให้ดีให้น้อยที่สุดอะเดี้ยงเดี้ยงแม่เนี่ย
วันอาทิตย์ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ จะกินอะไร